คุณเจษฎาคุณวันวิสาคะสำหรับที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาแห่งนี้นะคะวันนี้มีการส่งตัวญาติค่ะของกำลังพลเดินทางออกไปที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือการซักซ้อมนะคะมาดูสถานที่เพื่อที่จะเตรียมรับร่างของกำลังพลค่ะที่เสียชีวิตและจะต้องส่งตัวนะคะมาจากอำเภอบางสะพานมาอยู่ที่จังหวัดมาอยู่ที่อำเภอสัตหีบที่นี่ค่ะ เจ้าหน้าที่จากกองเรือยุทธการตรวจสอบรายชื่อและจำนวนญาติของกำลังพลนะคะเพื่อพาเดินทางออกจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยกองเรือยุทธการค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อเดินทางไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองลำนะคะที่ท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะไปสู่ปลายทางนะคะที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยมีพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเดินทางไปส่งกลุ่มญาติของกำลังพลด้วยนะคะซึ่งเดินทางครั้งนี้นะคะก็จะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษค่ะถึงจะถึงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ขณะที่ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการนะคะย้ำถึงภารกิจที่ต้องเคลื่อนย้ายกำลังพลนะคะที่เสียชีวิตกลับมาที่สัตหีบเพื่อประกอบพิธีศพนะคะโดยได้มีการจัดขบวนทหารกองเกียรติยศไว้ดำเนินการและจะนำร่างไปไว้ที่วัดหลวงพ่ออีในอำเภอสัตหีบก่อนนะคะจากนั้นจะจัดพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะที่ฌาปนสถานของกองทัพเรือค่ะ
ศพนั้นก็จะถูกเคลื่อนย้ายมาที่สนามบินอู่ตะเภา เสร็จแล้วก็จะเข้าฌาปนสถานกองทัพเรือ หนึ่งคืนเป็นอย่างน้อย ท่านใดที่เป็นคนต่างจังหวัด เราก็จะลำเลียงศพต่อไปทำพิธีให้ที่ต่างจังหวัด กองทัพเรือจะดูแลให้จนกระทั่งเผาศพเสร็จ
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะกำลังพลจากทหารกองเกียรติยศได้ซักซ้อมการเคลื่อนศพค่ะซึ่งขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะคะว่า ทางกองทัพเรือจะพร้อมนำร่างผู้เสียชีวิตเดินทางออกจากอำเภอบางสะพานมาถึงที่สนามบินอู่ตะเภาเมื่อใดค่ะแต่ว่าระหว่างนี้ทางผบ.กองเรือยุทธการและผู้บัญชาการระดับสูงนะคะของกองทัพเรือพร้อมฝ่ายเกี่ยวข้องก็ร่วมลงพื้นที่ดูสถานที่บริเวณลานจอดอากาศยานเพื่อเตรียมการรับศพกำลังพลและเคลื่อนไปประกอบพิธีอย่างสมเกียรติค่ะ ขณะเดียวกันนะคะยังต้องดูแลจิตใจของกลุ่มญาติที่ยังไม่พบ กำลังพลด้วยนะคะและอยู่ระหว่างการค้นหาค่ะตอนนี้ทางกองทัพเรือก็จัดที่พักใกล้ๆกับในพื้นที่ศูนย์บัญชาการนะคะให้กลุ่มญาตินั้นได้พักด้วยค่ะแล้วก็จัดทีมแพทย์นะคะที่จะดูแลเยียวยาจิตใจหรือว่าทีม เอ็ม แคท นั้นคอยให้คำปรึกษานะคะซึ่งตอนนี้ผ่านไปสี่วันแล้วนะคะสำหรับการค้นร่างค่ะคุณเจษฎาคุณวันวิสาคะญาติมีอาการเครียดค่อนข้างเห็นได้ชัดค่ะ
ขอบคุณคุณภัทราพรครับ